ทำงานเป็นไปตามลำดับ เพราะนั้นถ้าใครท่องปฏิจจสมุปบาทได้ จะรู้ลำดับการทำงานของระบบสังสารวัฏนี้ทั้งหมด ว่าเหตุเกิดของมันคืออะไรและเหตุดับของทั้งระบบคืออะไร นั้นมันถูกอธิบายด้วยปฏิจจสมุปบาทซึ่งผู้เจ้ายืนยันเลยว่าไม่มี พรหมเทวดามนุษย์คนใดในโลกเนี่ยรู้เรื่องนี้นอกจากพระตถาคต นั้นโยมไป ขุดเจอแหล่งความรู้ในถ้ำในพีระมิดในอะไรก็ตามจะไม่มีการพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทเพราะพระเจ้ายืนยันพระองค์พูดได้คนเดียว นี่คือลำดับเหตุเกิดขึ้นของ การแตกดับคือมรณะความตาย ว่าตายมีเพราะอะไร แก้วมันแตกเพราะอะไร นี่คือตายแตกพังพังมีเพราะอะไร ไม่ใช่แก้วหล่นจากมือพังมีเพราะเกิด พังมีเพราะเกิดถ้าไม่มีแก้วจะไม่มีแก้วแตก ถ้ามีแก้วจะมีแก้วแตก โอ้ผู้เจ้าสาวแบบสุดๆเลย และเกิดมีเพราะอะไร ผู้เจ้าบอกเพราะมันมีสถานที่เกิด แก้วมันโผล่มาได้ยังไงอ่ะมันต้องมีที่ให้มันเกิดไง